พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมี พุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำ
อยู่ทางพุ่น
สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ยายอยู่ที่วัดเวียงกาหลงนะคะอำเภอเวียงป่าเป้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ตำบลตำบลกาหลงปะ
ไม่ใช่
ตำบลเวียงกาหลงหรือปะ
บ้านบ้านเมืองกะหลง
บ้านเวียงกาหลงตำบลอะไรคะยาย
ตำบลเมืองกะหลง
ตำบลเวียงกาหลง
ตำบลแม่ขาจาน
แม่ขจารที่ไหน
ตำบล ตำบลแม่ขยานเหรอตำบลแม่กาหลง <laughs> ตำบลเวียงกาหลงนะคะ
ตำบลเวียงกะหลง
แล้วก็อำเภอเวียงป่าเป้านะคะ
อำเภอเวียงป่าเป้า
จังหวัดเชียงรายนะคะ
จังหวัดเชียงราย
วันนี้อยากได้มีโอกาสมาเป็นแม่กาขาวนะคะ ก็คือได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ถือศีลแปดนะคะ ในวันสำคัญของประเทศไทยนะคะ แล้วก็อยากมาคุยกับยายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนพะเยานะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคุณยายกันนะคะ ว่าคุณยายมีความเป็นมายังไง แล้วก็ทำไมถึงมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ คุณยายสวัสดีเจ้า
เจ้า
สวัสดีค่ะ คุณยายชื่ออย่างเจ้า
ค่ะ แม่คำพลอยบำรุงค่ะ
แม่คำพลอยบำรุง ยายมาอยู่นี่ได้จะใดเจ้า
แม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็มาแอวบ้านหนองบัว แล้วไปเก่าเอายายมาไว้วัด
คนที่ปายามาคือ
น้องเล็ก
เป็น เป็นน้องเล็กแล้วเจ้าแหละ ตอนนั้นยายป่วยหรือยังเจ้า
ป่วยแล้วเป็น
ป่วยแล้ว
หมอประหับแล้ว
อ๋อหมอมาฮับแล้ว เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
น้องเล็กก็เป็นมะเร็ง
อ๋อ น้องเล็กนี่เป็นไข้เจ้า
น้องเล็กเป็นคนที่ไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ไปร่วมที่ป่วยด้วยกัน
เป็นอ๋อเป็นผู้ป่วยตีป้ากัน
เจ้า ที่ปากัน
ตีป้ากันโรงพยาบาลนะยายเนาะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เจ้า
เปิ้นก็เลยจวนยายมาอยู่ตัดนี่แหละเจ้าแหละ
เจ้า
ยายอยู่นี่มากี่ปีแล้วเจ้า
ได้สิบเก้าปีปีเข้ามาเนี่ย
โอ้สิบเก้าปี
มามาสี่มาสี่เก็บเจ็ด
มาสี่เจ็ดเนาะยายเนาะ
สี่
โอ้มาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะเจ้ายายป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ
เออสี่เจ็ดแล้วกลับ กลับกลับกลับมาอีกทีกลับมามาสี่เก้า
อ๋อ มา มาตอนนี้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้วปิกไปก่อน มาแหมกำปีสี่เก้าอะไรยายแหละ
เจ้า
โอ้
แจ้งมาปีห้าศูนย์เลย
แจ้งมาคือว่าอยู่ตอนนี้เป็นถาวรเลยเนาะยายเนาะ
เจ้า
คือยายยายต้องการอย่างเจ้าตียายต้องอยู่เนี่ยค่ะ ยายมีความคิดจะใดเจ้าที่อยู่ตัวเนี่ยค่ะ
ยายก็ต้องการให้ได้บุญเพราะยาโรคภัยไข้เจ็บหาย
อ๋อ ยายต้องการได้บุญเนาะ ตอนนี้อาการยายเป็นจะใดของเจ้า
อาการมะเร็งหายแล้ว
โอ้มะเร็งหายแล้ว
มะเร็งหายหมดแล้วแต่ตอนนี้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อ ตอนนี้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแทน แล้วยายกินยาอย่างละเจ้า
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่กินของโรงพยาบาลโพแทสเซียมเนี่ย
อ๋อ กินโพแทสเซียม แล้วตอนตอนเป็นมะเร็งนี่ยายยังกินยาโรงพยาบาลปะเจ้า
ลงยาไปได้กินยาไปสายแสงสายแสงสาวแปด
อืม ไปสายแสงมาได้เนาะยายเนาะ
สายแสงไม่สาวแปดแสง
ได้สาวแปดแสง มันก็หาย
ใส่ ใส่แร่สี่
อ๋อ
เติมเคมีสอง
อ๋อ คีโมนอะไรยายล่ะ
จ้ะ
อ๋อ เติมคีโมนสอง ยายก็หายเลย แล้วยายก็ปฏิบัติธรรมเลยแม่นก่อเจ้า
เจ้าปฏิบัติธรรม
แล้วยายคือจะปิกบ้านก่อ
บ่ปี้เจ้า
ยายบ่ปิกบ้านแล้วเนาะ
แจ้งย้ายมาเรียบร้อย
แจ้งยายแม่เรียบร้อย แล้วยายอายุเท่าใดแล้วเจ้า
ตอนนี้เจ็ดสิบหกแล้วเจ้า
โอ้ ยายเจ็ดสิบหกแล้วเนาะยายเนาะแต่แต่ยายเป็นคนที่ไหนนี่เจ้า
เจ้า คนลำปาง
คนลำปางแหละ แต่แต่
ป้อพะเยา
พ่อเป็นคนพะเยาแม่เป็นคนลำปาง พะเยาอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างเจ้า
อยู่บ้านไหหินตำบลไหหินอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ลำปางแต่ติดพะเยาแล้วเจ้า
ลำปาง พะเยาอยู่บ้านสันปะม่วง
อ๋อ อยู่สันป่าม่วง
บ้านสันปะบงตำบลสันปะม่วง
สันป่าบง ตำบลสันป่าม่วงนะยายเนาะ
จ้ะ
ยายเป็นคนเกิดที่หั่นก็เจ้า
แม่เกิดลำปางแต่ป้อคนพะเยา
อืม ยาย ยายมีหยังมีธรรมะหยังจะสอนคนสมัยนี้ของเจ้า อย่างเช่นละอ่อนวัยรุ่นสมัยนี้อะยาย ยายมีหยังจะฝากสอนละอ่อนก็เจ้า เกี่ยวกับธรรมะอะค่ะ
สอน เราต้องให้เขาได้ดีอ่ะต้องให้เขามาปฏิบัติธรรมคือวันพระก็ต้องให้เขาเข้าวัดเองค่ะเข้าวัด
เพื่อเข้าวัด เข้าหาพระพุทธศาสนาเนาะยายเนาะ
อืมต้องเข้าหาพระพุทธศาสนา ได้สวดมนต์ภาวนา
ตอนนี้ยายถือศีลหยังอยู่เจ้า
แม่ตอนป่วยนี่แม่ถือศีลห้า
อืม ตอนป่วยถือศีลห้าเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ยายก็บ่ปิกจะปิกบ้านแล้วเนาะ จะอยู่นี่จนวาระสุดท้ายของยาย
แบบปี จ้ะ
อืม ตอนนี้มีความกังวลความห่วงหยังบ่เจ้า
บ่มีห่วงหยังสักอย่างอ่ะลูก
บ่มีห่วงหยังสักอย่างเนาะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วกิจกรรมของยายวันๆนี้ยายเฮ็ดหยังอะเจ้า
แม่เจ้าแม่ก็ตื่นจะสวดมนต์เนี่ยก็
ตื่นสวดมนต์
ล้างถ้วยซักผ้าอย่างก็ไทกวาดเช็ดเช็ดถูถูแถวเนี้ย
อืม ทำกรรมฐานนะยายเนาะ
จะมา
แผ่เมตตานะยายเนาะ
แผ่เมตตา
สวดมนต์ทำจะอี้มาเป็นซาวกว่าปีแล้วเนาะยายเนาะ
เจ้า
มีความสุขก่อเจ้า
มีความสุข
มีความสุขเนาะ
ลูกไปฟ้องห้องแม่กะแม่ก็ทำคนเดียวของแม่
อ๋อ แม่ก็ทำคนเดียวของแม่สะอาดมาก
สะอาดมาก
อ๋อ แล้ว
ขนาดตาฟางนะ
นะขนาดตาฟาง
เนี่ย เดี๋ยวนี้หันวุยวุยไวไวเนี่ยอย่า
จ้ะ
อืมร่างกายร่างกายยายอ่อนแอแต่ใจยายบ่อ่อนนะยายเนาะ
ตา ตายาย ตายายหายหันบอกใครชัดมันก็
เจ้า อืม
หันขาวๆอ่ะ
แต่ก่อนอันมันบ่ได้เดินอย่างนี้นะลูกมี
เจ้า
มีเท้าไม้เท้าสี่
อ๋อ ใจสีขา
เดินได้ไหม
สี่ขาสามขา
ค่ะ ค่ะ
ไม่กำลังเดินได้
อ๋อ ยายก็เดินได้ คือที่ที่ยายเดินได้นี่คือ
ผมกลับมาดำแหมใหม่นะ
ยายมีความเชื่อเป็นจั่งใดของเจ้าที่ยายมาเดินได้ มีใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
มันต้องภาวนาเจ้าสวดมนต์ภาวนา
สวดมนต์ภาวนาเนาะยายเนาะ
เจ้า
นะผิวก็เป็น
นั่ง
อืม
สาวนี่เห็นไหมผิวเป็นคนสาวเห็นไหม
สมาธิ
อืม ผิวก็ใสเลยเนาะ
ผมกระดำเห็นนะคิ้วกระดำเนี่ย
อืม เออ
เออสวยแหมใหม่เนี่ยสาวน้อยเนี่ย
สวด
ก็คุยกับคุณยายแล้วนะคะ คุณยายชื่ออะไรนะคะ
แม่คำพรมา
แม่คำพร ชื่อเล่นชื่อหยังเจ้า
จีน้อย
แม่น้อย <laughs> แม่ชีน้อยนะเจ้า เป็นแม่ชีน้อยเปิ้นโกนผมแล้วเนาะ อย่างอย่างเขานี่เปิ้นฮ้องว่าแม่ขาวนะเจ้า ก็คือปฏิบัตินะเจ้าปฏิบัติธรรม
แม่ขาว แล้วลูกชื่อหยังก็
อ่า จิหยาเจ้าค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วคนที่อยู่ข้างๆแม่น้อยนะเจ้า อ่า แม่ แม่คำ แม่ชีน้อยนะเจ้า ก็คืออาจารย์นะเจ้า เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์สักกำเนาะว่า
อืม
อือฮึ
อาจารย์เปิ้นเป็นไผมาจากไหนนะเจ้าถึงมาอยู่ตัดนี้นะเจ้าเนาะ
<laughs>
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์มาจากไหนคะ
ลำปางเจ้า
มาจากลำปางนะคะ
เจ้า
แล้ว
บ้านอยู่เจียโฮม
อ๋อ ความเป็นมาที่อาจารย์มาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เริ่ม เริ่มจากตรงไหนคะ
เริ่มจาก เรา มีปัญหาครอบครัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสาะหาที่พึ่งพิง ก็เลยมาปะวัดเนี่ย มีปัญหาครอบครัว มีปัญหาการงาน ขอครู คศสาม แล้วก็ <laughs> ประสบผลสำเร็จ ก็เลยมาอย่างต่อเนื่องเมื่อ พศห้าสิบสี่
เขาเกิดการศรัทธาแล้วแม่ล่ะ
เจ้า แล้วก็เอาลูกเอาหยังมาบวช ได้มาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
สิบกว่าปีละ
โอ้ สิบกว่าปีแล้วนะเจ้าเนาะ
ตอนนี้แม่อายุห้าสิบเก้า
โอ้ ตอนนี้ห้าสิบเก้า
เจ้า
มี มีอาชีพหยังเจ้า
เป็นครู
เป็นครูนะเจ้า
เจ้า
เราเราได้จากตรงนี้ไปสอนลูกศิษย์หยังก่อเจ้า
ครูประถม ได้เจ้า
อืม
โดยเฉพาะตัวเราต้องมีความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
เมตตาเป็นหลักเลย
ค่ะ
ครูเปรียบเหมือน เอ่อ พระโพธิสัตว์ อ่า เนี่ย ใจรักอันเนี้ยมา รักเมตตาเนี่ย รู้จักฮัก รู้จัก อ่า ช่วยเหลือและปล่อยวางบางอย่างเนี่ย เอาตัวเราเนี่ยเป็นหลักเจ้า
ไม่ไม่ยึดไม่ยึดติด ถือติด ไม่ยึดมั่นเนาะ ประมาณนี้นะเจ้าเนาะ
<laughs> เจ้า นะ ครอบครัว
เจ้า ตอนนี้เราก็ได้ความเมตตานะจากแม่ขาวนะเจ้า จากลำปางนะเจ้า แล้วก็ อ่า ได้ข้อคิดนะเจ้า ได้ความเป็นมาของแม่ชีน้อยนะเจ้า ซึ่ง อ่า เปิ้นมาอยู่นี่ซาวปีเนาะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะเจ้า รักษาตัวเก่าจนหายด้วยการภาวนานะเจ้า ด้วยการ อ่า คิดดีทำดีนะเจ้า ถือศีลนะเจ้า แล้วก็กินมังสวิรัตินะเจ้า ในนี้เปิ้นให้กินมังสวิรัตินะคะ บ่ให้กินเนื้อสัตว์เลยนะเจ้า ก็ปฏิบัติกันนะเจ้า แล้วแต่ใครจะปฏิบัตินะเจ้า สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน หรือหนึ่งเดือนนะเจ้า แต่ว่าคุณยายเปิ้นเลือกอยู่ตรงนี้ อ่า จนตลอดชีวิตของเปิ้นนะเจ้า วันนี้เราก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะเจ้า แล้วก็คุณยายนะเจ้าที่ให้ อ่า การสนทนากับเรา แล้วก็มีความคิดดีๆ ทัศนคติดีๆ เพื่อเอาไปเป็นตัวอย่างของน้องๆเยาวชน หรือว่าใครก็แล้วแต่นะเจ้าที่ อ่า กำลังมองหาศาสนานะเจ้า กำลังมองหาสิ่งที่ดีๆ พึ่งทางจิตใจเนาะ สมัยนี้แบบโรคภัยไข้เจ็บมันหนักนะเจ้า แล้วก็ภัยธรรมชาติก็หนักนะเจ้า บางคนนี่เป็นแพนิคเลยนะเจ้า ก็เรียนเชิญเลยนะเจ้า ที่วัดเวียงกาหลงนะเจ้า ก็มาปฏิบัติธรรมกันได้นะเจ้า หรือว่ามาแอ่วก่อนก็ได้นะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า อ่า อยากก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวปะข้างหน้านะเจ้า อยากจะพาท่านผู้ชมไปกินไปแอ่วที่ไหนนั้นก็รอติดตามกันตอนต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ
ยาย มนต์ภาวนาเนาะยายเนาะ
อืม
ปกติยายสวดบทหยังเจ้า
แม่สวด อัน พวงข้าของสวดนี้ของ
อืม
แผ่เมตตานะ
แต่สวดทุกวันเนาะยายเนาะ
สวดทุกวัน
อืม ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะยายเนอะ
เจ้าสมพรปากอะลูก
เจ้าสาธุยายสาธุค่ะ
บุญรักษาลูก
จ้า